ครับผมวันนี้เราก็ทำการเก็บ เก็บงาน นะครับ ก็ใช้คนตักใส่กระป๋องนะ แล้วก็โรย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 เข้าไปเด้อ อันแล้ว ใส่เข้าไปรถเจ้า นะ ทักทายวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์ก็ไม่ได้หยุดนะพวกเรา อ่า มีงานทำทุกวันนะที่ผม นะ เจ้านายเขาก็จะหางานให้ทำทุกวันนะจะไม่ให้หยุด ให้ทำทุกวันก็ทำไปสู้ๆนะครับตักใส่เข้าไป อ่าแมคโครมันเทไม่ได้นะ มันก็ทำได้แค่นี้นะ ปลูกต้นไม้ นะครับ ลาดยางเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ตีเส้นจราจรก็จะสวยงาม นะ เดี๋ยวก็ใส่เสาไฟกิ่งนะ ก็จะมีไฟส่องสว่าง สวยงามตามท้องเรื่อง หมดแล้ว <laughs> คนที่กำลังทำงานอยู่ก็ สู้ๆนะครับ นะ การสู้ ไม่ใช่เรื่องที่น่า อายนะ นะครับ การที่เราสู้ สู้ทุกเม็ดสู้ทุกลูกสู้ทุกดอกนะ เอ่อระวังนะครับคุณยายคุณป้า ระวังรถด้วยนะครับระวังระวังระวัง อ่าไม่ใช่วิ่งไปตุ้มโอ้แย่เลยนะ ระวังนะครับ เอ่อค่อยๆข้ามดูดีๆดูดีๆ อ่าเอาไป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  นะครับในการที่เราต้องสู้เนี่ยนะเราต้อง ต้องถามตัวเองว่าเราสู้เพื่ออะไรนะครับ นะบางคนก็สู้เพื่อตัวเองสู้หลายอย่างนะ อย่างผมนี่สู้ทุกอย่างนะครับ เพื่อครอบครัวนะ อ่า อย่างผมนี่สู้ เพื่อพ่อแม่พี่น้องนะ เพื่ออนาคตของตัวเองด้วยนะพอเราแก่เฒ่าแล้วเราก็จะเอ่อพอเราเกษียณนะ เราก็จะมีบ้านอยู่ มีที่นาเล็กๆนะนี่คือความฝันนะครับ นะมีสวนเล็กๆหลังบ้านนะมี ผลละผลละไอ้ไอ้ผลไม้กินตามฤดูกาลนะ เนี่ยผมว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับ นะ มีบ้านหลังเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับอยู่กับครอบครัว นะอยู่กับพ่อแม่มีสวนหลังบ้าน มีพืชผัก ผลไม้กินตามฤดูกาล นะก็วันนี้มีเรี่ยวมีแรงก็ทำเก็บ นะสร้าง อดออมแล้วก็สร้างเอานะครับ เพราะบั้นปลายชีวิตคนเรามันก็อยู่แค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีเราก็อย่าเหลิงนะ เราต้องสร้างตัว นะครับ ฝากไว้ให้คิด ขอบคุณครับ